ทำไมช่างเย็บผ้าถึงเป็นโรคมะเร็งปอดกันเยอะ เนื่องจากว่าฝุ่นผ้า อันนี้สำคัญมากนะคะ ฝุ่นผ้าทำให้ช่างเย็บผ้าเป็นมะเร็งปอด ซึ่งมีความอันตรายกว่าการสูบบุหรี่อีก เนื่องจากว่าผ้าเนี่ยสมัยก่อนมันเป็นผ้าใยธรรมชาติ ผ้าคอตตอนที่บ้านเราเรียกว่าผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำมาจากใยธรรมชาติ แล้วเวลาตัดผ้าเนี่ยมันจะมีฝุ่นฟุ้งขึ้นมาอยู่แล้ว ใยธรรมชาติทำให้มีการย่อยสลายในร่างกายได้ แต่เมื่อปัจจุบันนี้เข้ามา คนเรานำขวดพลาสติก ขวดพลาสติกที่เราใช้ดื่มน้ำกันทุกวันนี้แหละ ที่เขาเก็บขวดพลาสติกไปขาย ขวดพลาสติกเหล่านี้ถูกส่งไปที่ต่างประเทศ ตีเป็นใยและเอามาทอร่วมกับเสื้อผ้าให้เราได้ใส่กัน ขวดพลาสติกเหล่านี้แหละที่ก่อปัญหาให้ช่างเย็บผ้าเป็นมะเร็งปอด เนื่องจากเวลาตัดผ้าไปแล้วปุ๊บฝุ่นผ้ามันฟุ้ง เมื่อฟุ้งมาแล้วมันมีใยพลาสติกตรงนี้ติดเข้าไปในร่างกายในปอด และคงทราบดีว่าพลาสติกไม่สามารถย่อยสลายในร่างกายเราได้ พอเราสูดเข้าไปเยอะๆทุกวันทุกวันทุกวัน มันเลยทำให้ช่างเย็บผ้ามีปัญหาทางด้านปอดและเป็นมะเร็งปอดในที่สุด